วันนี้เราก็จะมาเปิดเผยเคล็ดลับว่าทํายังไงถึงจะมีสุขภาพดีได้นะครับ,รบก็เริ่มต้นจากอาหารเสริมตัวแรกนะครับชื่อว่า BBB อยากทราบว่าทําไมคุณโอ๊ต้องกินตัว BBB ครับคือผมมีปัญหาเรื่องไขมันในช่องท้องเยอะทั้งที่เป็นคนที่ไม่ได้อ้วนดูจากรูปร่างภายนอกเนี่ยไม่ได้อ้วนเลยแต่ไปวัดผลตรวจมานเนี่ยไขยมันในช่องท้องก่อนก่อนหน้าน,นี้เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วมีสูงกว่า25ด้วยซ้ำดูไม่ออกเลยนะครับใช่คือมันจะไปเกาะตามรอบเอวเป็นห่วงยาง แต่อยู่ข้างในและเป็นไขมันที่เอาออกยากที่สุดแล้วก็เป็นสาเหตุของสารพัดโรคเลยไม่ว่าจะเป็นความหวานไอเบาหวานความดันโรคหัวใจคือมันจะต่อเนื่องกันไปนหมดเลยครับ<อ>และที่สำคัญคือมันทาให้โรคข้ออักเดเรื่อยเพราะเราออกกำลังกายเนี่ยมันก็ยิ่งเหนื่อยเร็วครับผมคือตอนนั้นนี้ออกกําลังกายต่อเนื่องมาตลอดแต่ไม่ลงเลยแต่ไม่ลงเลยทานอาหารเสริมยี่ห้ออื่นมาบ้านก็ไม่ลง ปรากว่าไขมันตัวนี้คือมันมัน,มนเอาออกยากที่สุดอาอกยากมากใช่ครับนะครับเป็นอันตรายที่สุดด้วยอแต่พอมากินตัว BBB ตัวนี้กับได้ผลลัพธ์ที่ดีใช่ครับนะครับเพราะว่า BBB นี่คืออะไรครับลองอธิบาย BBB มันย่อมาจากคอนเซปต์ของเขาก็คือบล็อกเบิร์นแล้วก็บิครับมันช่วยในการควบคุมน้ําหนักได้อย่างไม่น่าเชื่อครับอย่างตัวบล็อกเนี่ยเขาบล็อกแป้งน้ําตาลแล้วก็ไขมัน เบปกติยี่ห้ออื่นทั่วไปที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็จะมีแค่บล็อกแป้งกับไขมันเท่านั้นเองแต่น้าตาล oh. อะไรที่เป็นของหวานน้าหวานที่เรากินกันเนี่ยมันบล็อกไม่ได้แต่ตัวนี้ oh. บล็อกได้หมดเลย oh. ส่วนเบิร์เนี่ยก็คือมันเข้าไปเบิร์ไขมันเก่าที่สะสมในตัวเราเานี้แหละากาจัดให้ออกไปด้วย oh. ส่วนบิ้วซึ่งยี่ห้ออื่นเขาก็ไม่มีเหมือนกัน oh. แต่บิ้วเนี่ยมันก็คือช่วยเราสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาทดแทน oh. แล้วก็ช่วยซ่อมแซมระบบกระผาน ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม,มสาเหตุที่จําเป็นเราต้องสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็เหมือนเสม,มือนเตาเผาพลังงานยิ่งมีกล้ามเนื้อมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งตมีเตาเผาพลังงานเยอะขึ้นเท่านั้นนั่นแหละครับแสดงว่าเจ้าตัว BB B B บบตัวนี้ก็คือเป็นอาหารเสริมที่เหมือนช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยใช่ครับนะครับเพราะนั้นมันก็จะจะได้ผลลัพธ์กว่าดีกว่าการการกินยาประเภทอื่นคือ B B B ีีเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมซึ่งไม่ใช่ยาแล้วมีออยรับรองและ ที่สำคัญก็คือมันปลอดภัยไม่มีโยโย่เอฟเฟกแน่นอนนะครับเพราะที่ผมทานดูเนี่ยมันช่วยลดความอยากอาหารของเราได้ด้วยอมผมถ้าลองหยุดกินไปบางช่วงผมก็มีความรู้สึกว่า,วามันจะมีโยโย่เอฟเฟกมีอาการมึนงงอะไรทั้งสิ้นครับับงั้นก็แสดงว่า BBB ก็เหมาะสำหรับคนท,ทุกคนที่อยากมีสุขภาพดีใช่ครับ,รบแล้วก็ต้องการให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายทํางานดีขึ้นใช่ครับ ที่สำคัญก,ก็คือมันสร้างมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ด้วยดูจากผลตรวจของผมได้ครับชัดเจนเพียงแค่หนึ่งเดือนเห็นความแตกต่างเยอะมากครับอ๋อน่าสนใจมากครับครับแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ตัว B B B ตัวนี้สามารถติดต่อได้ติดต่อทางไหนได้ครับสามารถติดต่อไปยังคนที่ส่งลิงก์ตัวนี้ครับให้กับคุณดูได้เลยและคุณสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่อยู่ข้างใต้นี้ด้วยครับครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับอืม